ดูดอย่างเดียวเหรอดูดเหรอดูดนี่คือเหมือนกับ
ดึงดูด
เหมือนดูดน้ำเหมือนดูดนมใช่ไหมลูกจริงๆแล้วแม่เหล็กต้องใช้คำว่า ดึงดูดอ่ะล่ะเราจะเอาแม่เหล็กมาลองทำยังไงนะเมื่อกี้อาร์มบอกให้เอามา
ลูกเทนนิสมาดู
อุ้ยติดเลย
ดึงดูดใช่ไหม
ติดเลย
ก็คือเอามาไว้ใกล้ๆใช่ไหมลูกแล้วดูว่ามันจะ
ชออะไรฟ้า
ดึงดูดหรือเปล่า
ถ้าเกิดว่า
เดี๋ยวคุณครูจะแจกแม่เหล็กให้คนละ1 ชิ้นนะคะแล้วให้แต่ละคนลองตรวจสอบดูลองเอาแม่เหล็กไปไว้ใกล้ๆของทีละชิ้นทีละชิ้น
หนึ่งชิ้น ชิ้นชิ้น
แล้วดูว่ามันดึงดูดหรือเปล่า
ไม่
ทีนี้เราจะจำได้ไหมเนี่ยว่าของชิ้นไหนดึงดูดทำไงถึงจะจำได้อะ
ก็วางไว้ที่เดิม
กระดูดไง นอน
ถ้าดึงดูดก็ให้วางไว้ที่เดิมแล้วถ้าไม่ดึงดูดต้องทำไงคะ
ติด
ย้ายที่ใช่ไหมคะ ทีนี้มีวิธีอื่นไหมช่วยจำ
ก็คิดไว้ในสมอง
<laughs> คิดไว้จำไว้ในสมองเกิดจำไม่ได้ล่ะเราวาดภาพ
ก็ถ่ายรูป
เมื่อกี้น้องอาร์มบอกว่าเราจะถ่ายรูปใช่ไหมคะแต่ว่าเรามีกล้องไหม
ไม่มี
งั้นจะใช้อะไรเป็นตัวช่วยให้เราจำ
นี่ก็ถ่ายรูป
ทำอะไรดี
ยังไม่รู้
เชีย
ยังไม่รู้ใช่ไหม
เลย
ร์
เดี๋ยวมีคุณครูมีตัวช่วยเรามาดูดีกว่าว่าในกล่องมีอะไรนะคะ
โทรศัพท์
เอาละ
โอ้
เอาละอะไรเอ่ย กระดาษ
กระดาษ A4
ใช่กระดาษ A4 ค่ะและ
ดินสอ
เราจะเอามาทำอะไรดีนะ
เอามาวาดรูป
วาดรูปใช่ค่ะเราจะเอามาช่วยในการจำของเราโดยการ
วาด
บันทึกด้วยการวาดรูปนะคะ
รู ป
แต่ว่าเป็น
เดี๋ยวคุณครูเนี่ย
กระดาษแก่แล้วก็เขียน
จะ แจกแม่เหล็กให้คนละ1อันใช่ไหมคะเสร็จแล้วเนี่ยพอเด็กๆลองไปเอาแม่เหล็ก ไปใกล้สิ่งของแล้วดูว่าดึงดูดหรือไม่ดึงดูดนะคะถ้าเจอว่าอะไรดึงดูดให้เด็กๆวาดรูปสิ่งของนั้นลงไปในกระดาษถ้าเราเจอของที่ดึงดูดนะถึงจะวาดรูปแต่ถ้าเจอของที่ไม่ดึงดูดสิ่งของที่แม่เหล็กไม่ดึงดูดเป็นไงคะวาดไหม
ไม่ว่าลูก
ไม่ต้องวาดนะคะพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้ว
เดี๋ยวคุณครูจะแจกกระดาษกับดินสอให้แต่ละคนก่อนนะคะ อุปกรณ์สำคัญของเราอีกอันก็คืออะไรคะอะไรนะ
ยางลบ
<laughs> เราจะใช้อะไรตรวจสอบนะว่าแม่เหล็กดึงดูดหรือไม่ดึงดูด <laughs> ก็ต้องใช้แม่เหล็กใช่ไหมลูกเอาล่ะเดี๋ยวคุณครูจะแจกแม่เหล็กให้เด็กๆคนละ
หนึ่ง
1ชิ้นนะคะแล้วเด็กๆต้องถืออย่างระมัดระวัง
ยา ใส่เข้าปาก อย่าให้มัน
นะคะเพราะว่า ถ้ามันตกแล้วมันจะเป็นไงลูก
แต
แตกได้แล้วถ้าเกิดว่ามันไปหนีบกับสิ่งของแล้วเราเอานิ้วไปอยู่ตรงกลางหรือไปโดนนิ้วเรามันจะเป็นยังไง
่ เจ็
หนีบแล้วจะเจ็บใช่ไหมคะเอาล่ะพร้อมหรือยังคุณครูจะเริ่มแจกแล้วนะคะ
บ
ใครได้รับแล้วก็ ให้ลองเอาแม่เหล็กไป ใกล้ๆสิ่งของแล้วสังเกตว่าแม่เหล็กดึงดูดหรือไม่ดึงดูดนะคะ หมดเวลาแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะเก็บอุปกรณ์กันก่อนเดี๋ยวให้เด็กๆเอาแม่เหล็กมาคืนคุณครูค่ะ เอาละค่ะเด็กๆไหนขอดูผลงานของแต่ละคนหน่อยนั่งอยู่กับที่แล้วก็เอาผลงานของเราโชว์ขึ้นมาให้เพื่อนเห็นถือไว้ระดับอกถือไว้ระดับอก
ระดับอก
ถือไว้ตรงอกถือไว้ตรงหน้าอกมาดูซิเรากับเพื่อนๆวาดได้เหมือนกันไหม ไหนให้น้องดิวบอกสิคะว่าเมื่อกี้ที่ได้ลองไปแล้วเนี่ยมีอะไรบ้างที่มันดึงดูดกับแม่เหล็ก
ช้อนกับนี่ ช้อน
มีช้อนแล้วก็มีที่เย็บใช่ไหมคะที่เย็บกระดาษหรือแม็กเย็บนะคะ
แล้วก็นี่
นี่นิวล่ะคะ มีเจออะไร
มีอันนี้ ก็กันไกร
คลิปกรรไกร
ก็กระดิ่งช้อนส้อม
กระดิ่ง มิกเจออะไรบ้างคะที่ส้อม ช้อน กรรไกรนะคะแล้วคนอื่นๆเจออะไรที่นอกเหนือจากที่เพื่อนบอกไหมคะ
ฐาน
ดูยังไม่เสร็จ
ถ่าน ช้อนถ่าน
ส้ม
ส้อม ของพวกนี้คือของที่เมื่อเอาแม่เหล็กไปไว้ใกล้ๆมันเป็นยังไงนะ
ดู
ดึงดูดแล้วเป็นไปอย่างที่เราคาดคะเนที่คิดไว้ในตอนแรกไหม
ไม่ค่ะ
ไม่อย่างไรจ๊ะน้องอาร์มไม่เหมือนที่เราคิดไว้ตอนแรกยังไงเอ่ย
ก็ หนูคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นหนึ่ง
มันน่าจะดึงดูดกับแม่เหล็กแต่ว่ามัน
ไม่ดึง
ไม่ดึงดูดใช่ไหมคะ
น่าจะติดดินน้ำมันได้นะ
อยาก
แล้ว
แบบนี้
ของพวกนี้พวกเราได้ลองเอาแม่เหล็กไปไว้ใกล้ๆไหม แล้วปรากฏว่าเป็นยังไงคะดึงดูดกับแม่เหล็กไหม
มา
ไม่นะคะแม่เหล็กไม่ดึงดูดใช่ไหมลูกเอาล่ะวันนี้เราได้เรียนรู้อะไรเพิ่มเกี่ยวกับแม่เหล็กบ้าง
ได้รู้ว่าอันไหนดึงดูดไม่ดึงดูด
ได้รู้ว่าสิ่งไหนที่ดึงดูดกับแม่เหล็กและสิ่งไหนที่ไม่ดึงดูดกับแม่เหล็กใช่ไหมคะอ้าวเรากลับมาดูตรงที่เราเขียนไว้บนกระดานด้วยกันทุกคนหันมาทางกระดานค่ะ เมื่อตอนก่อนที่เราจะทำกิจกรรมเด็กๆรู้ว่าแม่เหล็กนั้น ตรงนี้คุณครูเขียนดูดตามที่เด็กๆบอกแต่จริงๆมันต้องเขียนว่าอะไรคะ
ดึ
ดึงดูด
งดู ด แล้วมันจะเขียนออกไหมดึง
ดออู
ดึงด
ดอโอมาโดู
ดึงเมฆ
ด
มีถั่วดูด
ดออูดอดูดลูกเอาล่ะ ตอนแรกเราคิดว่าแม่เหล็กดึงดูดช้อนปรากฏว่าพอเราทำกิจกรรมมันเป็นไงคะดึงดูดช้อนไหม
ก็ดูดนะแต่บางอันมันไม่ดูด
ช้อนแบบไหนที่แม่เหล็กดึงดูดคะ
ช้อนเหล็ก
ช้อนที่ทำมาจากเหล็กแต่ถ้าช้อนแบบไหนที่แม่เหล็กไม่ดึงดูดคะ
ช้อนพลาสติก
พลาสติกเพราะฉะนั้นถ้าเราบอกว่าแม่เหล็กดึงดูดช้อนต้องเขียนว่าเป็นช้อน
เหล็ก
เหล็กนะคะ
ช้อนเหล็ก
ต่อไป ตอนแรกเราเขียนว่าดูดกระพวนจริงๆต้องเขียนว่าอะไรคะ
ดึงดู
ดึงดูดงั้นแก้ใหม่นะ
ด
ดึงเมฆหรือ
ดึงดูดกระพวนมันสามารถดึงดูดกระพวนได้ดูดที่หนีบกระดาษจริงๆต้องใช้คำว่าอะไรคะ
ดึงดู
ดึงดูด
ดเป็นสีแดงเหมือนเดิมคำว่าดึงดูด
เปลี่ยนใหม่ ใช่ เอาล่ะ ทีนี้มีของอะไรบ้างที่แม่เหล็กไม่ดึงดูด
ลูกบอล
ลูก ยกมือก่อน
ใครยกมือก่อน โอเคน้องพอดค่ะน้องพอดบอกไม่ดึงดูดอะไรคะ
ผ้า
ไม่ดึงดูดผ้า โอเค น้องนินิว
ลูกบอล
ไม่ดึงดูดลูกบอลใช่ไหมคะ
บอล
ใครพบอะไรอีกงั้นขอเป็นน้องอาร์มน้องอาร์ม
มันไม่ดูดลูกเทนนิส
มันไม่
ลูกบอล
ลูกเพนนิส
ลูกเทนนิสงั้นคุณครูมาขอเขียนเพิ่มตรงนี้เลยนะคะและลูกเทนนิสนะคะ เอาละ เรามาสรุปด้วยกันนะคะตกลงแล้วแม่เหล็กสามารถทำอะไรได้คะลูกเด็กๆสามารถ
ดึงดูด
ดึงดูด
กับไม่ดึงดูด
กับไม่ดึงดูดมันดึงดูดอะไรคะ
เหล็ก
สิ่งของบางอย่างเช่นเหล็กใช่ไหมคะแล้วมันไม่ดึงดูด อะไรคะ
พลาสติก
พลาสติก แล้วก็ผ้าใช่ไหมคะ แสดงว่าแม่เหล็กนั้นสามารถดึงดูดสิ่งของบางอย่างได้และไม่ดึงดูดสิ่งของบางอย่างนะคะทีนี้ยังเหลือคำถามที่เด็กๆถามไว้เมื่อเช้านี้แม่เหล็กดูดต้องเปลี่ยนจากดูดเป็นอะไรนะ
ดึง
ดึงดูด แม่เหล็กดึงดูดแอร์ได้ไหมเอาละสิ ทำยังไงดีคะ จะหาคำตอบยังไงดีคะ
ที่หนีบผ้ามาหยิบเชือกตรงนั้นแล้วก็เอาแม่เหล็ก ไว้ใกล้ๆ
น้องอาร์มเนี่ยเขาเสนอวิธีการที่น่าสนใจมากเลยใช่ไหมบอกว่าให้เราเอาเหมือนกับเอาที่หนีบผ้าแล้วก็เอาไปจ่อใกล้ๆแอร์ใช่ไหมคะลูกแต่ว่า วันนี้เวลาหมดซะแล้วเดี๋ยวคุณครูให้เป็นการบ้านดีไหมคะให้เราไปขอให้ผู้ปกครองช่วยเรานะว่าอยากจะรู้จังเลยแม่เหล็กดึงดูดแอร์ได้ไหมให้ผู้ปกครองช่วยเราคิดว่าจะทำยังไงแล้วไปลองทำที่บ้านนะคะแล้วค่อยมาบอกครู
บ้านหนูไม่มีแอร์ทำไม่ได้หรอก
เดี๋ยวค่อยมาบอกครูในคราวหน้านะคะเอาละค่ะวันนี้เรากิจกรรมจบแล้วทำยังไงคะเด็กๆดีค่ะ
ส วัสดีค่ะ
ค่ะ เด็กๆมาช่วยคุณครูเก็บของด้วยกันแล้วค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะได้รับชมการจัดกิจกรรมไปเรียบร้อยแล้วสำหรับการจัดกิจกรรมนี้คุณครูคงจะได้เห็นข้อสังเกตที่น่าสนใจหลายๆประการเกี่ยวกับเทคนิคในการจัดกิจกรรมนะคะสำหรับประการแรกเราจะเห็นว่าในการนำเข้าสู่บทเรียนคุณครูสามารถที่จะใช้กล่องวิเศษนะคะเป็นเหมือนกับตัวกระตุ้นให้เด็กเกิดความสนใจเปิดโอกาสให้เด็กได้สำรวจแล้วก็เล่นกับอุปกรณ์อย่างอิสระก่อนสำหรับประการที่2จะเป็นเรื่องของการหาความรู้เดิมเด็กเทคนิคที่ได้นำมาใช้ก็คือการใช้คำถามกระตุ้นเพื่อสอบถามความรู้เดิมของเด็กขณะเดียวกันเราก็ใช้ผังมโนทัศน์มาช่วยในการรวบรวมว่าเด็กมีความรู้อะไรเกี่ยวกับแม่เหล็กแล้วบ้างซึ่งตรงนี้นะคะนอกจากเราจะใช้ผังมโนทัศน์มาในการรวบรวมความรู้ของเด็กในตอนท้ายของกิจกรรมคุณครูยังสามารถนำผังมโนทัศน์กลับมาเพื่อที่จะให้เด็กนั้นได้มองเห็นว่าตนเองมีความรู้อะไรแล้วเพิ่มความรู้ที่เด็กได้รู้ใส่ลงไปในผังนั้นทำให้เด็กได้เห็นว่าตนเองได้มีความรู้เพิ่มขึ้นนี่ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งซึ่งคุณครูสามารถนำมาใช้ได้นะคะสำหรับข้อสังเกตในประการที่3เราจะเห็นการที่เด็กๆใช้คำที่ยังไม่ถูกต้องคือคำว่าดูดกับแม่เหล็กในการที่จะช่วยให้เด็กใช้คำอย่างถูกต้องคือคำว่าดึงดูดนั้นคุณครูสามารถใช้เทคนิคอย่างหลากหลายเข้ามาได้ในกิจกรรมที่ผ่านมาคุณครูจะถามเด็กถึงพฤติกรรมการดูดว่าต่างจากดึงดูดอย่างไรแล้วให้เด็กทำท่าทางประกอบไปด้วยซึ่งตรงนี้จะเป็นสิ่งที่ช่วยให้เด็กใช้คำได้ถูกต้องมากขึ้นนะคะสำหรับประการที่ 4 เราสามารถนำภาษา มาบูรณาการกับการจัดการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ได้เป็นอย่างดีนะคะ จะเห็นว่าในกิจกรรมที่เราได้จัดไปนั้น มีการนำบัตรคำมาใช้สอนเพื่อให้เด็กๆเข้าใจคำว่าดึงดูดและไม่ดึงดูดด้วย แต่ถ้าจะให้ดี คุณครูอาจจะใช้สีแดงเน้นไปที่คำว่าไม่ได้นะคะ เพื่อที่เด็กจะเข้าใจรูปคำมากยิ่งขึ้นค่ะ ในประการที่ 5 คือการให้ความสนใจกับคำถามของเด็กค่ะ คุณครูจะสังเกตว่าในกิจกรรมที่ผ่านมานั้น เราได้มีการถามเด็กๆว่าเขาสงสัยหรือสนใจอะไรเกี่ยวกับแม่เหล็ก ซึ่งอาจจะมีทั้งเด็กที่สนใจและมีคำถาม หรือเด็กอาจจะไม่ได้ตั้งคำถาม แต่เมื่อมีคำถามมาแล้ว คุณครูไม่ควรที่จะละเลยนะคะ ควรจะนำคำถามของเขากลับมาอภิปรายร่วมกัน และเปิดโอกาสให้เด็กไปหาคำตอบด้วยตัวของเขา หรือคุณครูอาจจะนำมาจัดเป็นกิจกรรมก็ได้ นอกจากนี้เรายังมีข้อเสนอแนะสำหรับการนำกิจกรรมนี้ไปจัดให้กับเด็กๆในชั้นเรียนด้วยนะคะ จะเห็นได้ว่าเมื่อเราอยากจะให้เด็กนั้นสำรวจอุปกรณ์ คุณครูควรจะเปิดโอกาสให้เด็กมีเวลาที่เพียงพอนะคะ อย่าเร่งรีบเกินไป เพราะว่าเมื่อเด็กมีโอกาสได้สำรวจ สามารถที่จะสังเกต บางครั้งเด็กจะเกิดปัญหาหรือคำถามสงสัยเพิ่มขึ้น และขณะเดียวกัน บางทีเด็กก็จะสามารถค้นพบสมบัติบางประการของแม่เหล็กได้ด้วยตัวเองเช่นเดียวกันค่ะ แต่อย่างไรก็ตาม เมื่อเราเปิดโอกาสให้เด็กๆนั้นได้ทำการสำรวจอย่างอิสระ คุณครูก็ยังจะต้องคำนึงถึงเวลาที่เหมาะสมด้วยนะคะ กิจกรรมในครั้งนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการจัดกิจกรรมเกี่ยวกับแม่เหล็กค่ะ ยังมีกิจกรรมที่ทำให้เด็กได้เรียนรู้จักสมบัติของแม่เหล็กอีกหลายกิจกรรมด้วยกัน คุณครูสามารถติดตามชมได้ในกิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยในตอนต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ